เด้อครับ ส่วนหลานผมยังสิบ่ทันเอามื้อนี้ครับ
คุณพลอย ซอยยายแหน่ ซอยเอาสองคนนี้ไปเลี้ยงให้ยายแหน่ไปอุปการะแหน่ ยายย้านบ่มีชีวิตยังได้เห็นหน้าหลานจนว่าใหญ่เด้
ยาย เดี๋ยวแอนกับพี่บอย ไปคุยกันก่อนเนาะ ไปคุยกับครอบครัวไปคุยกับแม่กับพ่อก่อน
แม่ใหญ่มันแท้ๆจักปีแต่
เดี๋ยวจังไดสิติดต่อยายกลับมาอีกเทื่อนึงก็ได้เจ้าของขอ
70 70
เด้
เบอร์
ป้าเราเฒ่าแล้วเนาะแม่เนาะ
ขอเบอร์ยายไว้เด้อ
เอาจังซี่
เราก็บ่ได้อยู่เมืองหลานใหญ่ดอกเนาะ
กันยายขาดเหลือหยังช่วงนี้
จ้า
แต่ว่าหลานสิใหญ่
เดี๋ยวผมสิโทรหายาย
เพราะย้านลูกสาวเราเลี้ยงลูกบ่ได้
ยายก็เอาเบอร์ผมไว้ถ้ายายมีปัญหาเรื่องใดคือยายโทรหาผม เดี๋ยว
จ้ะ
เอาเงิน
อันนี้คือ นำใจฝากไว้ให้ยายก่อน คือให้ยายนั่นเอาไว้ซื้อนมให้หลานเด้อ หาจังใด ถ้า จังใดเฮาสิติดต่อกลับไปหายายอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ถ้าเผื่อมีบุญต่อกัน เฮาอาจสิได้พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะยายเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อคุณพลอยคุณแอนสาธุให้เจริญ
จ้า
อีหนึ่งมันซื้อบัตรสตอ
เจริญเด้
เดี๋ยว
อ
รี่
ลูก
สุดตัว
สองคนนี้ผมขอไว้เด้อยาย
อะไรมันมาซื้อในโทรศัพท์
ครับ
150เด้
เดี๋ยว ผมกลับมาหรือทำมียายมีเรื่องอีหยังเดือดร้อนโทรหาผมได้
มันมาซื้อในสตอรี่
เดี๋ยวผมซอยได้ก็สิซอยครับ
เอาแม่แม่คือบ่ได้
จ้าจ้า
ไปเดี๋ยวผมไปทำบุญก่อน
เบิ่งหนึ่งอีแม่ก็จะเบิ่งบัดเพิ่น ให้เบิ่งนำก้นพุ่นดอกบ่นะ
นี่เขาปล่อยออกเหรอ
อืมเขาได้ปล่อยแล้วได้เบิ่ง
เด็กน่ารักมากเลย